ฮัลโหลจุ๊จุฮัลโหลกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในเกม Car Parking Multiplayer อีกเช่นเคยนะครับผม และทุกคนก็อยู่กับผมต่อ ซี พี เค Channel อีกแล้วนะครับ ก็นะครับก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผม วันนี้นะครับก็มากับเจ้านะครับ silvia s สิบสาม คันเดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือพี่แอบเอาไปทำเครื่องมาใหม่นะครับน้องๆ ก็คือเอาไปทำแรงนั่นเองนะครับผมเป็นการเพิ่มแรงม้านะครับ บอกเลยว่ารอบนี้คือแบบว่าแรงจัดนะครับผม รอบนี้ก็ทำไปชุดใหญ่เลยนะครับผมก็เปลี่ยนล้อใหม่นะครับผมแล้วก็ทำสีห้องเครื่องใหม่ แล้วก็เปลี่ยนสีรถด้วยนะครับ เป็นสีส้มนะครับ ตัดด้วยล้อดำนะครับ ห้องเครื่องสีฟ้านะครับ หล่อไม่เบาเลยนะครับผมโอเคนะครับผมเราจะมาดูนะครับว่าเจ้ารถคันนี้เพิ่มแรงม้ามาแล้ววิ่งที่กี่วินะครับผมแข่งกับรถบัสด้วยนะครับ อีกคันข้างๆรถบัสนะครับผมเป็นรถชาร์จนะครับผมเท่าไหร่นะครับน้องๆมาดูพร้อมกันเลยครับผมโอ้โหห้าวิครับน้องๆโคตรแรงนะครับ หลังจากรอบที่แล้วคือแบบต่างกันเยอะมากเลยนะครับ ถ้าใครเคยดูรอบที่แล้วตอนเป็นตอนเครื่อง เก้าร้อยยี่สิบห้า เอช พี นะครับ ไม่แรงขนาดนี้นะครับ อันนี้คือแรงมากเลยครับ รอบนี้ครับ อันนี้ไปแข่งกับรถบัสด้วยนะครับน้องๆ ดูดิไปแล้วครับรถบัสไปแล้วครับเขานำหน้าพี่ไปแล้วนะครับ โอ้โหรถน้ำมันหมดนะครับน้องๆเซ็งเลยครับ เซ็งมากครับเมื่อกี้รถน้ำมันหมดนะครับไปแก้มือใหม่นะครับนี่ครับรถน้ำมันหมดนะครับเมื่อกี้โอเคนะครับ คือแข่งกับรถบัสนี่คือเป็นอะไรที่ลำบากมากนะครับดูดิพอเขาเข้าเส้นไม่ได้เขาก็จะแบบกดให้เราแข่งอยู่เรื่อยๆอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมนะครับเขาก็จะแบบค่อยๆกดให้เราแข่งใหม่อยู่อย่างนี้เรื่อยๆครับมันน่าเบื่อมากเลยทำไมครับกดยกเลิกอีกแล้วน่าเบื่อมากเลยนะครับน้องๆมาครับรอบนี้กี่วินะครับ เมื่อกี้น้ำมันหมดนะครับผมเท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่นะครับ รอบนี้ครับ เท่าไหร่ครับผมโอ้โหครับน้องๆดูดิครับ คู่แข่งของเราครับทำไมเป็นแบบนี้ครับพี่ไม่แข่งแล้วนะครับผมโอเคนะครับ พี่จะพามาดูทางยาวกันบ้างนะครับ ว่ารถระดับวิ่งห้าวินะครับ มันวิ่งทางไกลเท่าไหร่นะครับ ทางไกลก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแป๊บๆนี่จะแบบสี่ร้อยแล้วครับน้องๆอันนี้พี่ใช้เป็นโหมด drift mode นะครับผมหลังจากที่เราขับมาประมาณสักไมล์ประมาณสักสองร้อยนะให้เราเปลี่ยนเป็น drift mode เลยนะครับผมก็จะเป็นการเพิ่มแรงรถขึ้นไปอีกนะครับ ตอนนี้ห้าร้อยกว่าแล้วครับจะขึ้นหกร้อยแล้วครับน้องๆยังไปได้อีกนะครับผมยังไม่สุดนะครับ แรงม้าอยู่ในเครื่องยังมีพอที่จะแบบไปต่อได้นะครับ ตอนนี้คือแรงนะครับเราช่วงล่างของพี่นี่คือคุมง่ายด้วยนะครับน้องๆคือบางคันน่ะถ้าถ้าเราทำช่วงล่างไม่ดีนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น drift mode เนี่ยมันจะปัดลงข้างทางเลยนะครับผมสูตรนี้คือการันตีทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างแล้วก็เครื่องยนต์นะครับ ผมบอกเลยว่าจบในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับน้องๆไม่ต้องไปที่อื่นแล้วนะครับผมก็ได้ประมาณนี้นะครับผม หกร้อยสิบห้า นะครับผมก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ้ยรถพี่วิ่งขนาดเนี้ย พี่ใช้เครื่องอะไรนะอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยแบบเดาไม่ออกว่า พี่ใช้เครื่องจน กี่ซีซีนะครับผมแล้วว่าเครื่องยนต์ตัวไหนนะครับผม ก็จะพาน้องๆไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่า พี่อัพเครื่องมาเนี่ยพี่ใช้เป็นเครื่องสเปคตัวไหนนะครับผมทำไมมันถึงได้แรงขนาดนี้นะครับผม วันนี้ก็จะไปแจกสูตรพร้อมๆกันเลยนะครับผมก็ น้องๆก็สามารถเอาสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ มาแล้วครับน้องๆได้เวลาแจกสูตรแล้วนะครับผมไปครับไปดูพร้อมกันนะครับว่า ใช้สเปคเครื่องตัวไหนนะครับใช้เกียร์อะไรนะครับผม ก็ส่วนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูของในเรื่องของเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ คือตอนแรกอะมันได้เก้าร้อยยี่สิบห้า พี ครับตอนนี้มันเป็นสเปคเครื่อง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า แล้วนะครับน้องๆ ก็จะเป็นสเปคเครื่องนี้ครับตัวนี้แล้วก็ใช้เป็นเทอร์โบแล้วก็พวกยางอะไรต่างๆก็ซื้อไว้แล้วตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมในเรื่องในเรื่องตัวทีครับผมในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับผม มาดูในส่วนของเกียร์บ้างนะครับนี่ก็เป็นเกียร์ที่พี่ใช้นะครับผม ก็เวลาเอาไปแข่งก็ให้น้องๆ burn ยางให้ร้อนแล้วก็สับ เร็วนะครับผมอันนี้ก็เป็นช่วงล่างที่เมื่อกี้ที่พี่ขับนะครับทรงก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนคือทรงหล่อด้วยแล้วก็ ช่วงล่างหนึบด้วยนะครับเวลาแบบว่าวิ่งเนี่ยแบบไม่มีสายนะครับผม คือนิ่งจัดเลยนะครับผมคุมง่ายนะครับสูตรนี้ครับผมก็จะได้แบบทรงหล่อๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นถ่วงเดิมนะครับพี่ไม่ได้ปรับอะไรทั้งสิ้นนะครับผมโอเคนะครับส่วนคลิปหน้านะครับพี่จะมาสอนจูนคันไหนนะครับก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ